เปิดราคางัวแม่ลูกครับ เป็นลูกเพศผู้เด้อ ลูกเพศผู้แม่สูง 150 ครับ พ่อวานขายขาดทุนเป็นรอบที่สองครับ มื้อนี้ครับ ขายขาดทุนเป็นรอบที่สองแล้วเด้อ โคมผู้โคมนี่ ไผทันกะทันเด้อครับ คลิปนี้ครับ เปิดไว้ 28,000 ครับ 28,000 ขาดทุนเป็นรอบที่สองครับ สนใจโทรมา แถมยังส่งฟรีให้อีก 200 โลครับ กับพ่อวานครับ ลูกเพศผู้แม่ไซส์ใหญ่ๆ หนาๆ อ้วนๆ แล้ว อ้วนแล้วครับพี่น้องครับ อ้วนแล้ว หูดี เชื่องดี จับได้บายได้ครับ ลูกเพศผู้ครับ ผุ้นลูกงามๆ ครับ เดี๋ยวเบิ่งลูกก่อน เพิ่นสิเข้าคอก เดี๋ยวไปไล่ลูกออกมาให้เบิ่งครับ 28,000 เด้อ ลูกเพศผู้ใหญ่ๆ ไป ไป ออกไป ออกไปหาแม่ พุ้นนะ อยู่คราวเดียวก็อ้วนนะ ก็พ่อวานเพิ่นเลี้ยงดีครับ พุ้นนะ 28,000 ครับพี่น้องครับ ส่งฟรี 200 โล ลูกเพศผู้ ไผมักโคมนี้หรือไผเล็งโคมนี้ไว้อยู่ โทรมาเลยครับ มื้อนี้ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นบ่าวตึงจัดส่งครับ ด่วนนะครับเด้อ โคมนี้ครับ 28,000 พอซื้อของเพิ่นเนี่ยครับพี่น้องครับ ตัวนี้พอซื้ออยู่ น่าเลี้ยงสุดๆ เลย แม่ก็อาจสิขึ้นแล้ว พี่น้องเอาไปนี่สามารถรอผสมได้เลยครับ อยากไปหาลูกเด้ เกาข้อ เกาข้อ มักเกาข้อตัวงัวตัวนี้ แม่หน้าโหนกดี พันธุกรรมดีอยู่เด้อครับ โคมนี้ครับ นมกะสี่เต้าอยู่ กีบเล็บข้อเท้าก็งามดีเบิด 28,000 บรรยากาศช่วงบ่ายๆ แดดแฮงหลายครับ ลูกก็ใส่เมาให้อย่างดี เบิ่งนะครับ ลูกอ้วนครับ 28,000 ขายแต่ลูกก็หมื่นกว่าแล้วครับนี่ครับ พี่น้องเอาไปก็สมแม่ ลูกก็แยกขายก็ได้ ซื้อไปมีแต่ได้กับได้เด้อบัดนี้ ถืกแดดเหลี่ยมยุบๆ เลย สนใจครับ ซื้อซอยพ่อวานในเด้อ ขาดทุนรอบที่สองครับ อย่าสิให้ขาดรอบที่สามเถอะครับ เอารอบที่สองนี่ก็พอครับ พี่น้องครับ สนใจโทรด่วนครับ โคมนี่ ให้ลูกงาม ให้ลูกดี ต่อไปนี่ได้ลูกตัวแม่ สุดยอดเลย พุ้นนะ ยืนเชิดดีขนาดเลย แดดแฮง แดดแฮงอีหลีครับ มื้อนี้ครับ สนใจโทรมาครับ พิกัดบ้านหนองแสงครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ แม่ลูกชุดนี้ครับ 28,000 งัวบ่มีปัญหาหยังดีเบิดครับ แม่อาจสิขึ้นแล้วแต่เพิ่นบ่ทันได้ผสมหรือบ่ได้สังเกตงัวก็บ่จักครับ เพราะว่าลูกเพิ่นใหญ่แล้วครับ อาจสิขึ้นคือว่านั่นล่ะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเด้อพี่น้องฮ้อนแดดครับเอา โคมเดียวพอครับ 28,000 ส่งฟรี200 โลสนใจโทรหาพ่อวานได้ สวัสดีครับผม ปล่อยเลยพ่อวานปล่อยเลย ไปตามอัธยาศัยไป ไปมันฮ้อนอย่าเข้าคอกแล้ว ตามอัธยาศัยเลย